สวัสดีครับ ตะวันลับฟ้า เป็นเพลงของแม่พุ่มพวงดวงจันทร์นะครับ เพลงนี้นะครับได้ยินแต่เด็กๆเลยนะครับ แล้วก็เคยส่วนใหญ่จะชอบมาเป่ากับขลุ่ยนะครับ เพราะว่าจะเข้า กับบรรยากาศ ท้องไร่ท้องนานะครับ ของวิถีชีวิตของคนสุพรรณเรานะครับ ก็เลยจะนำมาประยุกต์นะครับ ใส่กับพิณนะครับ เพื่อมาแนะนำเพื่อนๆเผื่อเพื่อนๆสนใจนะครับสำหรับเพลงนี้นะครับ แสงสุริยาจวนลาเหลี่ยมโลก ลมเย็นไผ่เอ็นไว้โยกนะครับ ลา มีลาซอนฟามีเลลา ผมจะไม่แกะ intro นะครับ ก็คือเวลาเพื่อนๆเล่นผมแนะนำให้เล่นกับ sound ลูกทุ่งเพลงช้าที่เขาเอา มาโพสต์ไว้ใน YouTube นะครับนะฮะไม่ต้องไปใช้ดนตรีจริงนะครับ บางทีดนตรีจริงเนี่ยบางทีเราเพิ่งฝึกนะครับมันอาจถ้าเกิดมันดีดไม่ทันหรืออะไรเนี่ยเดี๋ยวเรา จะงงนะครับ ให้ใช้ดนตรีที่เขาเป็น sound ประกอบแบบเดินช้าๆ เราจะดีดผิดดีดถูกจังหวะเขาก็ยังเหมือนเดิมนะฮะผมถึงแนะนำตรงนั้นนะครับ พอเพื่อนๆเก่งแล้วเพื่อนๆจะไปต่อ intro ไปอะไรนั่นก็คืออีกทีหนึ่งนะครับ แสงสุริยาจวลาเหลี่ยมโลกลา มีลาซอนฟามีเลลา ลมเย็นไผ่เอ็นไว้โยก ทีโดทีโดเลมีอีกทีครับทีโดทีโดเลมี ลมโชยโบกพัดพริ้วเลี้ยว มา ลาลาซอนลาทีมีซอน อีกทีครับลาลาซอนลาทีมีซอน ลาเลมีซอนมีซอนมีซอนเล ลาเลมีซอน มีซอนมีซอนเล จวนสิ้นแสงสุริยาโดลาซอนมีซอนเล ประหนึ่งดังว่าดนตรีสวรรค์ ซอนลาทีลาลาลามี อีกทีนะครับ ลามีลาซอนฟามีเลลา ลา มีลาซอนฟามีเลลา ทีโดทีโดเลมี ลาลาซอนลาทีมีซอน ลาเลมีซอน มีซอนมีซอนเล จวนสิ้นแสงสุริยาโดลาซอนมีซอนเล โดลาซอนมีซอนเล ซอนลาทีลาลาลามี ประมาณนี้นะครับ ก็อาจจะตรงใจไม่ตรงใจบ้างนะครับต้องขออภัย ต่อไปครับ แสนสุดเสียดายมองไปใจเต้น ลา มีลาซอนฟามีเลลา ลามีลาซอนฟามีเลลา ยามเมื่อตะวันเย็นเย็นทีโดทีโดเลมี ทีโดทีโดเลมี เคยว่ายน้ำเล่นเคียงคู่ ร่วมกัน ลาซอนทีซอนฟามีเลมี ลาซอนทีซอนฟามีเลมี ตะวันลับฟ้า เสียงน้ำซัดซาไหลเสาะลำธารมีฟาซอนลา ซอนลาทีลา มีฟาซอนลาซอนลาทีลาซอนมีเลเล อีกทีนะครับ มีฟาซอนลาซอนลาทีลาซอนมีเลเล เคยเด็ดดอกบัวสาบานโดลาลาโดมีเล เห็นทุกวันแล้วเศร้าใจทีเรทีลาซอนลา นะครับประมาณนี้ อ่ะเดี๋ยว ตั้งแต่แรกเลยนะครับ แสงสุริยาจนลาเหลี่ยมโลกครับ ลา มีลาซอนฟามีเลลา ทีโดทีโดเลมีลาลาซอนลาทีมีซอน ลาเลมีซอน มีซอนมีซอนเล โดลาซอนมีซอนเล ซอนลาทีลาลาลามี ฟา มีลาซอนฟามีเลลาทีโดทีโดเลมีลาซอนทีซอน ลาซอนทีซอนฟามีเลมี มีฟาซอนลาซอนลาทีลาซอนมีเลเล โดลาโดมีเร ทีเรทีลาซอลลา ประมาณนี้นะครับ